เจ้าสัวรองนี้มองเห็นถึงมูลค่าของตลาดค้าปลีกในประเทศไทยเนี่ยนะคะ
อืม
มันมีการเติบโตปีละ
โอ้
10% แล้วในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเติบโตอย่างต่อเนื่อง
ปี 66
มูลค่าตลาดนี้รวมทั้งหมด 3.7 ล้านล้านบาทนะคะ
โอ้
ร้านโดนใจมีการคาดการณ์กัน แล้วก็มีเป้าหมายของตัวเองนะคะว่าภายในปี 2570 เนี่ยต้องทำให้ได้ทั้งหมด 30,000 ร้านค้า
อืม
ปัจจุบันเนี่ยยังไม่ถึงนะ แต่เนี่ยคือเป็นเป้าหมายที่วางไว้นานแล้วเนี่ยนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าการประกาศครั้งล่าสุดเนี่ยบอกว่าต้องทำให้ได้ ท่ามกลางการถกเถียงถึงนโยบายในการแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาทนะคะที่จะมีมูลค่าทั้งหมดในระบบเศรษฐกิจเบื้องต้นอย่างน้อยคือ 560,000 ล้าน คนที่จะได้เนี่ยคือพ่อค้าแม่ค้า
ค่ะ
คนขายของต่างๆอะไรต่างๆเนี่ยนะคะเพราะว่าเป็นการกระตุ้นที่เอาเงินไปใส่มือของประชาชน ผู้บริโภคแล้วลงไปถึงร้านค้า
อืม
ร้านค้าที่สำคัญคุณผู้ชมคะเราก็คาดหวังว่าน่าจะเป็นตัวเล็กตัวน้อยคนที่ทำโชห่วยต่างๆ
ค่ะ
แต่ในรูปแบบของการทำโชห่วยในสมัยนี้ ไม่ได้หมายความว่าคุณนิชนันเปิดอย่างเดียวนะ
อืม
คุณนิชนันเนี่ยไปสามารถเอาแบรนด์เนี่ยมาแปะได้ ยกตัวอย่างกันหน่อยไหมคะเพราะว่า4เจ้าสัวเนี่ยนะคะดำเนินการในเรื่องนี้และผลักดันว่าน่าจะเป็นอนาคตของธุรกิจแล้วล่ะ
อืม อืม
มาดูก่อนค่ะมีใครบ้างเอาคนแรกก่อน
นี่เลยนะคะเจ้าสัวเสถียรเสถียรธรรมะค่ะร้านถูกดีมีมาตรฐานคุณกันบ้างไหม
เจ้าพ่อบาวแดง
คุ้นบาวแดงเลย
ใช่ถูกดีมีอยู่ภูธรทั่วประเทศนะคะถัดมาคุณธนินท์เจียรวนนท์นะคะอันนี้แน่นอนว่าประทับตา CP แต่เป็นยี่ห้อบัดดี้มาร์ทที่เป็น
สำหรับโชห่วย
ระดับล่างนะคะ
อา ค่ะ
ส่วน108ช็อปก็เช่นเดียวกันอันนี้ของสหพัฒน์นะคะคุณบุญยสิทธิ์โชควัฒนาเจ้าสัวอีกท่านหนึ่งร้อยร้าน8ช็อปนะคะ
ค่ะ
แล้วก็สุดท้ายเนี่ยเพิ่งจะเป็นข่าวเมื่อไม่กี่วันก่อน
เตรียมเปิดเลยค่ะชื่อร้านโดนใจนะถ้าเห็นป้ายแบบนี้นะคะเมื่อสักครู่นี้เจ้าสัวเจริญ
ใช่ค่ะ
ค่ะไทยเบฟ
มาดูกันนะคะจริงๆแล้วสำหรับเจ้าสัวต่างๆเนี่ยเขาก็มีธุรกิจค้าปลีกที่อยู่ในมือเยอะแยะมากมาย
ใช่
ไม่ใช่เพียงแค่จะบุกแค่ร้านโชห่วยตลาดล่าง ตั้งแต่ระดับบนสุดเลยขนาดใหญ่เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตขนาดใหญ่เป็น
ค่ะ
wholesale ขนาดใหญ่
อืม
ทำมาหมดแล้วนะคะดูเจ้าสัวธนินท์เจียรวนนท์ก่อนมีอะไรอยู่ในมือบ้าง
โลตัสแมคโคร
โลตัส แมคโคร
เซเว่นอีเลฟเว่น
อันนี้แน่นอนว่าเป็นเจ้าตลาดโดยเฉพาะร้านสะดวกซื้ออย่าง 7-Eleven ยังคงเป็นอันดับหนึ่งอยู่นะคะ
ใช่ ค่ะ
ส่วนตระกูลจิราธิวัฒน์ค่ะ
เซ็นทรัลกรุ๊ปนะคะก็ห้างสรรพสินค้านี่แหละค่ะศูนย์การค้านะคะซูเปอร์มาร์เก็ตร้านสะดวกซื้อร้านส่งค้าส่งนะคะ wholesale ต่างๆนะคะ
ชื่อ Go Wholesale ที่เพิ่งจะเปิดตัวไปนะคะเดี๋ยวคงจะได้เห็นภาพกัน
อืม ค่ะ
เยอะขึ้นละกันเพราะว่าที่จะปรับเนี่ยคือปรับตรงเซ็นทรัลพระราม 2จำได้ไหม
อืมใช่
ที่เป็น Tops Club
ค่ะ
ให้เป็น Go Wholesale แล้ว Go Wholesale ต่างๆหรือว่า
อ๋อ
Go เนี่ยนะคะเขาไปเปิดที่เพื่อนบ้านมาแล้ว แล้วก็ประสบความสำเร็จด้วยนะคะถัดมาค่ะเจ้าสัวบุญยสิทธิ์โชควัฒนา108ช็อปลอสัน
อืม ค่ะ
ดองกีดองกี
อ๋อ
<laughs> เดินเนี่ยติดหูมากนะเพลงนี้
สินค้าแล้วก็สินค้าในแต่ละร้านเหล่านี้เนี่ยจะค่อนข้างแตกต่างจากร้านในประเทศไทยทั่วไป
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ส่วนคุณเสถียรเจ้าพ่อบาวแดงของเราเนี่ยนะคะนอกจากเมื่อสักครู่บอกแล้วว่ามีถูกดี
ค่ะ
แล้วยังมี CJ Supermarket
อืม
ที่ฉันเห็นอยู่ที่ถนนสีลมอยู่ร้านหนึ่ง
อ๋อ ที่
ต่างจังหวัดก็มีเยอะ
แถวมหาชัยเยอะมากสมุทรสาครก็คือเยอะนะคะ CJ MORE ถูกดีมีมาตรฐานเนี่ยคือเป็นร้านที่ทำกันขึ้นมาแล้ว
ส่วนเจ้าสัวเจริญสิริวัฒนภักดีก็มีตั้งแต่ Big C Big C Food Service Big C Mini และสุดท้ายกระโดดลงมาเล่นโดนใจ
ที่จะไปจับโชห่วย
คุณผู้ชมเพราะอะไรคะเพราะเจ้าสัวรองนี้มองเห็นถึงมูลค่าของตลาดค้าปลีกในประเทศไทยนี่นะคะ
อืม
มันมีการเติบโตปีละ
โอ้
10% แล้วในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเติบโตอย่างต่อเนื่องมูลค่าตลาดนี้รวมทั้งหมด
ปี 66
3.7 ล้านล้านบาทนะคะ
โอ้โฮ ดูหน่วยให้ดีๆนะมหาศาลอยู่นะคะ
ก็ไม่แปลกใจ
อา
คนมีสตุ้งสตางค์เขาก็อยากมาชิงเค้กก้อนนี้สิคะ
ค่ะ
ทีนี้มาดูค่ะเพราะอะไรเพราะว่าคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่ newcomer จริงๆแล้วเนี่ยจะบอกว่าเป็น newcomer ก็ไม่ได้เพราะว่าโดนใจเนี่ยทำมาสักระยะหนึ่งแล้วแต่ไม่ได้มีการประกาศแผนอย่างชัดเจน
อืม ค่ะ
เพิ่งจะมีการประกาศชัดเจนเนี่ยช่วงประมาณสัก2 สัปดาห์ที่ผ่านมาจนบลูมเบิร์กเขาแซวนะ
ว่า
เขาแซวว่า รัฐบาลน่ะมีงบ <laughs> แจก10,000 บาทเนี่ย
ค่ะ
เจ้าสัวเลยกระโดดลงมาอยากจะชิงเค้กก้อนนี้ด้วยหรือเปล่า
อันนั้น Bloomberg เขาแซว
แซวแต่ว่าก็ต้องบอกว่าเป็นการช่วยเหลือประชาชนหรือว่าคนที่เขาเปิดร้านโชห่วยเนี่ยให้พัฒนาเรื่องของโชห่วยให้มีมาตรฐานยิ่งขึ้นนะคะ
ใช่ ก็เหมือนกับจะพัฒนาโชห่วยอะให้ขึ้นมาสู้กับร้านสะดวกซื้อของเจ้าสัวนั่นแหละให้ได้
ถูกต้องอ่ะเป็นแบบมีเป้าหมายชัดเจน
ค่ะ
นะคะร้านโดนใจมีการคาดการณ์กันแล้วก็มีเป้าหมายของตัวเองนะคะว่าภายในปี 2570 เนี่ยต้องทำให้ได้ทั้งหมด 30,000 ร้านค้า
อืม
ปัจจุบันเนี่ยยังไม่ถึงนะ
8,000 ร้านแล้ว
ปัจจุบัน ไม่ถึง
ไม่ถึงดี
ยังไม่ถึงค่ะพันต้นๆเองยังไม่ถึงแต่เนี่ยคือเป็นเป้าหมายที่วางไว้นานแล้วเนี่ยนะคะแต่ว่าการประกาศครั้งล่าสุดเนี่ยบอกว่าต้องทำให้ได้
อ๋อเหรอ ค่ะ อืม
อย่างน้อยตรงนี้ไม่เป็นไรไม่ไปไม่เป็นไรแต่ปี 70 ต้องไปได้ 30,000 ร้าน
แสดงว่าระหว่างทางเนี่ยต้องก้าวกระโดดพอสมควรเพราะว่าเป้าแรกเนี่ยยังไปไม่ถึงนะคะ
ใช่ค่ะโลโก้โดนใจก็จะประมาณนี้นะคะอ่ะถัดมานะคะ
อืม นี่ทีนี้
คุณฐาปณีลูกสาวคนเล็ก
ค่ะ
นะคะพูดว่าอย่างไรซึ่งเป็นคนที่มาดูแลเรื่องนี้โดยเฉพาะนะแล้วจะต้องผลักดันให้โดนใจเนี่ยไปสู่เป้าหมาย
ค่ะ
ลูกสาวคุณเจริญนะคะคุณฐาปณีบอกว่าคุณเจริญมีความมุ่งมั่นนะคะในการที่จะเข้าไปช่วยพัฒนาผู้ประกอบการในท้องถิ่นอย่างร้านโชห่วย
ค่ะ
ให้สามารถที่จะเติบโตได้อย่างยั่งยืนในระยะยาว
ค่ะ
โดนใจจะยกระดับร้านโชห่วยให้มีรูปแบบบริหารจัดการที่ทันสมัยตลอดจนมีระบบข้อมูลที่ช่วยในการค้าขายที่ยั่งยืน
บอกต่อนะคะบอกว่าเป้าหมายใหญ่คือ transform ร้านโชห่วยค่ะให้เป็นร้านโดนใจ 30,000 ร้านค้าภายในปี 70 จากภาพรวมร้านโชห่วยมากกว่า 500,000 ร้านค้าทั่วประเทศคือมองและตลาดเนี้ยมีประมาณ 500,000 ร้านที่เป็นโชห่วยเอามา 30,000 มาเป็นร้านโดนใจแล้วเดี๋ยวจะช่วยพัฒนาให้
ค่ะจุดเด่นของร้านโดนใจที่เขาบอกว่าทำไมที่จะต้องทำที่จะต้องดำเนินการเอ๊ะแล้วทำไมคนต้องสนใจเข้ามาล่ะถ้าหากคนมีสตุ้งสตางค์หน่อยเขาบอกว่าไปทำเซเว่นอีเลฟเว่นอาจจะดีกว่าเพราะอะไรเพราะว่ามีแอร์มีโอ้โหคือมีสินค้าให้เลือกเนี่ยค่อนข้างที่จะหลากหลายแต่ถ้าจะเป็นอีกระดับหนึ่งที่ลงมาระดับตลาดล่างเนี่ย
นะคะ ค่ะ ลงทุนเลย ใช่ ค่ะ
ก็จะเป็นร้านค้าประมาณนี้ซึ่งคุณฐาปณีบอกว่าต้องลงทุนตกแต่งร้านให้มันน่าเข้าหน่อยมันต้องดูสะอาดสะอ้านนะคะแล้วก็ใช้มูลค่าเนี่ยประมาณตั้งแต่
ค่ะ
300,000 ถึง 700,000 บาท
เขาบอกลงทุนให้ด้วยนะคะตกแต่งตามมาตรฐานเลยและชั้นวางสินค้ารูปแบบการวางสินค้าเนี่ยให้เหมาะสมกับทุกชุมชนและให้มีความหลากหลาย
แต่ว่าความสำคัญก็คือว่าชุมชนต้อง request เข้าไปเองนะว่าจะขายสินค้าอะไรบ้าง
ใช่ค่ะ
นะเพราะเขาจะรู้ดีที่สุดว่าอะไรที่ขายดีอะไรที่ขายไม่ได้
ใช่
มีตู้แช่สินค้าที่สำคัญเนี่ยจะมีระบบคิดเงินที่เขาเรียกว่า point of sale
ใช่
POS จัดการเสร็จสรรพเลยแล้วไม่ต้องมานั่งทำอีกรอบนึงว่าตกลงสต็อกเหลือเท่าไหร่
นับสต็อกด้วย เป็นระบบ
อันนี้จะเป็นระบบไปในตัวนะคะผู้ประกอบการนี่มีอิสระในการบริหารจัดการร้านตัวเองเลือกสินค้าเองกำไร
ค่ะ
100% เป็นเจ้าของธุรกิจไม่ต้องแบ่งกำไรให้กับใครอันนี้ก็บอกว่าเป็นจุดเด่นของร้านโดนใจปัจจุบันมีอยู่ประมาณ
ค่ะ
1,170 ร้านด้วยกันค่ะ
จากเป้า 8,000 ก็ต่ำกว่าเป้าเยอะอยู่
ไม่เป็นไรกระโดดไปนู่นเลยปี 70 ไปนู่นเลยนะคะ
30,000 เลย ค่ะ
อ่ะบริษัทตะวันแดงทีดีตะวันแดงที่เราบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราเห็นกันมาสักพักหนึ่งแล้วแล้วคุณเสถียรเนี่ยเจ้าพ่อบาวแดงเนี่ยเป็นคนเริ่มดำเนินการเรื่องนี้หน้าตาก็จะเป็นแบบนั้นนะคุณผู้ชม
ถูกดีมีมาตรฐาน
ถูกดี มันก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่จะเข้าไปสู่ชุมชนในรูปแบบหน้าตาลักษณะแบบนี้เนี่ยนะคะ
ค่ะ
ต้องบอกว่าทำไมเราถึงหยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมาพูดคุยคนที่เขามาก่อน เขามักจะมีบทเรียน ก่อนเสมอ
คืออาจจะทำก่อนได้ก่อนหรือทำก่อนเจ็บก่อนสองเรื่อง
มีบทเรียนแน่นอนที่จะต้องเอามาศึกษาและจริงๆดิฉันก็เข้าใจว่าโดนใจเขาก็จะน่าต้องน่าศึกษาคู่แข่งด้วยแหละว่าเขาทำก่อนแล้วมีเรื่องอะไรบ้างที่มันเป็นปัญหานะคะ
ใช่ ค่ะ
ถูกดีมีมาตรฐานของทีดีตะวันแดงเนี่ยปี 66 คาดว่านะปีนี้น่าจะกำไรประมาณสัก 2,000 ล้าน ปี 65 ที่ผ่านมาเนี่ยกำไรอยู่ที่ประมาณ 1,400 ล้านเห็นไหมตลาด
ไม่น้อย
ไม่น้อยเลย แล้วการขยายสาขาของถูกดีของเจ้าพ่อบาวแดงเนี่ยนะคะตั้งเป้าว่า
นะ
2,000 นะในปี 69 2 ปีกันนะ
โอ้แต่ยอ ดเป้าสาขาค่อนข้างแตกต่างกันกับร้านโดนใจ
ไม่เป็นไร
แต่กำไรก็เยอะอยู่
ค่อยๆไป นะคะปัจจุบันมีอยู่ประมาณ 1,000 สาขา 42 จังหวัดทั่วประเทศไทยด้วย
ดูดีค่ะมีแต่ด้านได้อย่างเดียวหรือเปล่ามันก็ต้องมาเวทกันที่มาดูก่อนในการทำของอีกหนึ่งเจ้านะคะบัดดี้มาร์ทเมื่อสักครู่นี้ได้ดูแล้วนะคะ
อันนี้ของ
บัดดี้
CP แบบว่าเป็นตลาดระดับล่างใช่ไหม
ของ CP ค่ะ ใช่บัดดี้มาร์ทเนี่ยนะคะลงทุนตกแต่งร้านเนี่ยที่เขาทำให้เริ่มต้นนะคะก็จะอยู่ที่ 100,000 ถึง 200,000 บาทที่ทำให้
ค่ะ ค่ะ
มีเงินค้ำประกันด้วยนะคะ 200,000 บาท สัญญาเนี่ยที่ในการเข้าร่วมกับการเปลี่ยนจากโชห่วยปกติมาร่วมกับบัดดี้มาร์ทด้วยเนี่ยสัญญาจะมี 3 ปี ร้านมี 3 ขนาดให้เลือก 50 ตารางเมตรนะคะ จะได้สินค้า 1,600 รายการ ใหญ่กว่านั้นไปจนถึง 100 ตารางเมตรเนี่ยสินค้าจะอยู่ที่ 2,200 รายการให้เลือกเลย ถ้ามากกว่า 100 ตารางเมตร สินค้าเพิ่มเป็น 3,000 รายการค่ะ
อันนี้ก็เป็นรูปแบบอีกหนึ่งรูปแบบเนี่ยนะคะที่เขาบอกว่าจับขนาดมาตลาดลงตลาดล่างอะไรนี่ก็ว่ากันไปทีนี้มาดูหน่อยในภาพรวม5หุ้นร้านสะดวกซื้อแต่ที่จะสะดวกซื้อที่ลักษณะที่อาจจะเป็นรูปแบบที่แตกต่างกันไปนะอาจจะเป็นระดับบนระดับล่างนะคะ
ค่ะ
อย่าง BJC เนี่ยของโดนใจเขาอยู่ใน BJC หรือว่า Berry Yuger นะคะก็แน่นอนว่ามีแผนต่างๆราคาของหุ้น BJC ก็จะอยู่ที่ประมาณวันที่ 11 ตุลาคมนี่คือเมื่อวานนี้นะเมื่อวัน2วันก่อนนะคะอยู่ที่ประมาณ30 บาท ส่วนทาง 7-Eleven คือ CPALL ที่เขาเป็นบริษัทดูแลเนี่ย
ค่ะ
เกือบ60 บาทนะ
ใช่ค่ะ ราคาปิดไปที่ 11
อันนี้ต้องบอกว่าอันนี้คือเป็นเจ้าตลาด CPALL เขาเป็นเจ้าตลาดร้านสะดวกซื้ออยู่แล้ว
ใช่ Market Cap PE ก็เยอะนะคะ 34.91 เท่านะคะ มาที่ท็อปค่ะ ในส่วนนี้เนี่ย แล้วก็ร้านสะดวกซื้อที่เกี่ยวข้องนะคะ Market Cap เนี่ยก็ 230,000 กว่าล้านบาทค่ะ ราคาปิดก็อยู่ที่ประมาณ 39 บาทเมื่อวันที่ 11 ตุลาคมนะคะ ถัดมาค่ะ ในส่วนของลอสันตรงนี้นะคะ ราคาปิดวันที่ 11 เนี่ย 62 บาทนะ แล้วก็มาที่บาวแดงเนี่ยนะคะ ก็ราคาปิดเนี่ยอยู่ที่ 74 บาทเลย CJ More ต่างๆ
เจ้าสัวทั้งหมดเนี่ยเขาเห็นโอกาสนะคะแต่ว่าในเรื่องของเจ้าพ่อบาวแดงเนี่ยเราก็จะมีในเรื่องของรายละเอียดที่อาจจะเพิ่มเติมให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันนิดนึงที่บอกว่ามาก่อนเจ็บก่อนหรือว่ามาก่อนเนี่ยได้เรียนรู้ก่อนหรือว่ามาก่อนจะสำเร็จก่อนจริงๆแล้วเนี่ยสำหรับถูกดีมีมาตรฐานเนี่ยก็ไม่ได้เส้นทางไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็ยังมีปัญหาเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เคยมีการที่จะไป ทำร้านให้แล้วสั่งของให้แล้วตามกำหนดเนี่ยจะต้องมีการโอนเงินกลับมาให้ทาง
ใช่
ต้นสังกัดเนี่ยประมาณสัก
ใช่
2-3 วันเนี่ยมันต้องโอนปรากฏว่าไม่โอนแล้วโอนช้า
ใช่ เนี่ยแหละค่ะ แจ้งความกันเลยนะคะ มีการแจ้งความในข้อหาเรียกว่ายักยอกทรัพย์ แจ้งไปที่ร้านโชห่วย เหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นในจังหวัดเชียงรายนะคะ ก็คือโอนเงินล่าช้าใน 130 ครั้งที่ต้องโอนเงินค่าสินค้ากลับมาเนี่ย 80 ครั้งค่ะ โอนล่าช้านะ หรือว่าไม่โอนเนี่ยนะคะ ยอดสินค้าเนี่ยสูงกว่าส่วนแบ่งรายได้ ไม่เพียงพอที่จะเอามาชำระด้วย ทีนี้พอผิดสัญญากับทางบริษัทเนี่ยก็ต้องยกเลิกสัญญากันไป พอยกเลิกปุ๊บอ้าวสินค้ายังคาอยู่ในร้านโชห่วยดังกล่าวเข้าไปขนของออกมาก็ไม่ได้นะ เรื่องนี้ถูกแชร์กันไปจำนวนมากเลยนะคะ ก็เป็นบทเรียนที่เกิดขึ้นมา
เอาละค่ะคุณผู้ชมนี่ถือว่าก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวของเจ้าสัวที่เรานำมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันเพราะว่าเวลาเจ้าสัวมองอะไร วิสัยทัศน์เป็นอย่างไรเราต้องลองตามนะเขาบอกว่าเดินตามเจ้าสัวเนี่ยรับรองว่า
ค่ะ ได้
รวย